อืม สวัสดีจ้ะพี่น้องมาจ้ะได้ข้าวปุ้นถาดง่ายๆแล้วจ้ะมือนี้ ขอสิใส่มือปัดเจ้ากินเด้อบัดพี่น้องเบิ่งบ่ได้ยุ่งยากมากมายอะไร ขอบคุณขอบคุณเด้อสุขุสุคนรับชมและติดตามจ้า อืม ล้างมือแล้วจ้ะ ล้างมือสะอาดสะอาดแล้วจ้ะ อืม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  จ้ากำลังออกมาลูกมากินมะเข่า ไปแบ่งเอาฮัทดอก บอกลูกชายไปแบ่งเอาฮัทดอกเอาไว้ให้น้องครึ่งนึงครับเอาไปครึ่งนึง อืม นี่ภูเขาไม่เอาคือคือทุกคนจ้าเลยจ้ะ สักยังไงจ้ะ อืม เจ้าหัวคนใส่จะเป็นนะก็จะมาเขากล่องค่ะ เราเอามาจะมองดู ฮะ เนี่ยกระลูก เออ เดี๋ยวจะเข้าไปเด้อแม่ขอถามแม่แม่อัดคลิปครับ อืม
แต่เขาไม่เก็บมาดิ ออกไปคุณ
อืม เนี่ยหนุ่มเต่าค่ะเนี่ยเกลือจ้ะที่มาเกลือบางทีขนมค่ะ อืม อร่อยขอบคุณไม่อย่างลูก อืม จับจับจับแล้วเออ เฮ้ยกระพังนะโอเคไหม อืม อืม พักไอ้เนี่ยเขาลงมาขอท่านกินไม่ได้ ก็เส เก็บไปได้ทราบหลับเพื่อนจ้ะ รถไก่ข้าว อืม อืม
เกี่ยวอะไรใช่ไม่ได้
อืม น่ะกินน้องหัวมันจะไปเดี๋ยวข่อยพี่น้องเอื้อยเป็นว่าอืมเอื้อยเป็นข่าวกล้องน้ำจับอืม จะพาว แม่เอาเครื่องนึงไปน้องเครื่องนึงลูก อืม นุ้ยพักแป้งเอาพอ พักแป้งเอื้อย บอกเลยเป็นกินพักแป้งจากเพื่อนบอกข่าวกล้องน้ำดอกจ้ะเอื้อยแล้วก็สวยที่ข่อย พักเป็ดยายได้เหรอ ติดผัดไทยนะอืมเออเรา ก็เลยอยากผัดไทย อืม ใช่ไงขอแล้วลูกลูกไส้หน่อยขอเขาโกกไว้อีกตัวแม่ไปเอาออกลูก อืม เปียกนะคะ ค่ะ ถ้าคุณจะกินบะเขือมันกินขนมเนาะ ก็บอกว่าดอกลูก ชีสเนี่ยชีสเนี่ย ชีสนะคะ ข้างในมีชีสนะลูกนะ เปิดมาจากเรา มาเด้อจากสกุลทุกคนจ้า หัวแตกไป อืมได้กินหมาแล้วเนี่ย ไม่ได้กินหมา อืม มามา ที่โชว์กันจังไหม พักบุ้งพักบุ้งจ้ะ อืมจะไปละ เอาใครเขียดกินอ่ะ อ่ะอ่ะขอบคุณ จะได้เพื่อนนะ
เลยมาเลย
คือคือ ไปแต่งหน้า
เออเออ
อืม
ถ่ายทำเป็นสิ่งเลยต้องเพื่อน
อืม
เพื่อนโง่
อืม
ลูกไปอยู่ในโง่
อืม
ตาเอ
อืม เท่แล้วเลยแม่ เท่แล้วเลยแม่ แล้วเผ็ดเหนียว อ่าแซ่บไปหน่อย
ต้องถ่ายที่นอนอยู่เลยค่ะ
อืม
เบื้องหลัง
อืม ต้องให้ด้วยเลย อืม
ง่ายแท้
อืม อืมพี่ฮอดอะไร จะพักมา พี่ฮอดอะไรพี่น้องก็ไม่เคยกินจ้ะ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ย
เอาเลยเอาเต็มที่เลย
อืม
อะไรอยู่
อืม อืม
โอ้ยตาย
อืม
ไปไป หักเนี่ยอะไรมันเบิกมันบอกไม่ได้ไปแล้วเขาไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่แม่บอกว่าเอา เขาที่เขาเขียนอะไร
ถ้าขอบคุณจากมัวจังเลยได้จากพี่น้อง
มันจะ หนักไป
ไปเพิ่มไปกับพี่น้องยังบ่อิ่มจ้ะ วันนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องรับชมรับติดตามเลยจ้าตำราพาจากประธานจิตใจพี่น้องสมากินในเบิกป้ากินอิ่มเลยจะเบิกข้อเสือ วันนี้กับกราบลาพี่น้องละจ้ะสวัสดีจ้า